โมเมนต์สนามบินของน้องๆเบมอนหลังจากที่ปรากฏตัวที่สนามบินประเทศเกาหลีนะคะ แล้วก็เพื่อเดินทางไปมาเก๊าน้องจะมีงานวันที่ 20 กรกฎาคมนี้ค่ะเรียกได้ว่าเป็นงานใหญ่ลุคล่าสุดวันนี้ความจึ้งความปังก็ตั้งแต่ลงรถมาเลยนะคะ เห็นเสื้อคลุมแมวมาลีที่แฟนคลับให้น้องชิกิต้าตอนที่น้องอยู่ไทยนั่นเองเนาะเตรียมนะคะสำหรับการที่จะลงรถของน้องชิกิต้าคือมีการเอาบางๆด้วยเนาะเพราะว่ากระโปรงมันสั้นนั่นเองนะคะน่ารักมากมาย เด็กๆปรากฏตัวแต่ละคนคือสวยกันทั้งนั้นเลยนะที่เห็นใส่ชุดสีขาวมาก็เป็นน้องชิกิต้ากับน้องโรร่านั่นเองค่ะ น้ำตาลดำนะจ๊ะชิกิต้าน่ารักมากเลยค่ะ ใส่ชุดเดรสตรงสายที่คอก็จะไขว้กันนะคะ น้องอาสะก็จะเป็นแนวแบบแจ็คเก็ตนิดนึงเนาะแล้วก็ด้านในเสื้อสีขาว น้องแพรวันนี้โอ้ลุคนี้ดีต่อใจจริงๆ เป็นการใส่สูทด้านนอกเรียกได้ว่าลุคสนามบินของน้องแพรก็คือปังมากค่ะ sis ใส่หมวกด้วยนะคะ มาพร้อมกับสูทสีดำเนาะเพื่อนๆแล้วก็เสื้อด้านในสีขาว พร้อมกับถุงน่องบางๆนะคะ ใส่ยังไม่ถึงเข่าซะทีเดียว โอ้ดีต่อใจจริงๆค่ะน้องแพร น้องโรร่าคิดถึงนักเทนนิสสาว หรือว่านักตีกอล์ฟอะไรแบบนี้เลยนะคะ วันนี้ใส่เสื้อโปโลสีขาวมาค่ะ พร้อมกับเป็นแฟชั่นจึ้งๆนะจ๊ะกางเกงโคตรเท่เลย ต่อมาน้องรุกะแม่สาวแรปเปอร์ของเรานะคะ ใส่เสื้อฮู้ดใส่แว่น เธอมันเท่อะรุกะ กางเกงก็จะเป็นแนวร็อกๆหน่อยนะ แล้วก็น้องอายอนค่ะ วันนี้ทำทรงผมหน้าม้าสวยมากทุกคนวันนี้แฟนคลับบอกว่าอายอนคือจึ้งค่ะลุคสนามบินที่ใฝ่ฝัน แต่ละคนก็มี character ที่แตกต่างกันนะเนาะเพื่อนๆแต่ว่าก็สวยทุกคนเลยนะ น้องรามี่ก็ใส่เสื้อตัวจิ๋วแล้วก็ใส่เสื้อ crop กางเกงยีนอีกแล้ววันนี้ รามี่คือหุ่นจึ้งมาก พอเด็กๆลงรถมาเนาะก็มายืนอยู่จุดที่จะข้ามไปที่ถนน เจ้าชิกิต้าดูท่าเดินสิคะเยมแมวเหมียวมาก กระดึบกระดึบมา ส่วนน้องแพรแบบโมเดลสาวมาก ทุกคนคือมีความมั่นใจในตัวเองนะคะ แล้วก็เดินข้ามถนนอย่างเลิศปังสุดๆเลยจ้า วงนี้เขาแบบว่า visual สุดๆเลยเนาะเดินมาน้องชิกิต้าก็โบกมือ bye bye โอ้ยคนสวยขามากเดินนำหน้าเพื่อนเลยนะ น้องน่ารักมากมายค่ะ แฟชั่นของน้อง CANNY บินไปมาเก๊านะคะ สวยหวานน้ำตาลอ้อยมากค่ะลูกตบแม่แม่มาเก๊าเยอะๆนะคะ น้อง CANNY เดินนำหน้าค่ะ แล้วก็ตามด้วยพี่รุกะนะคะ อาสะโรราน้องแพรอายอน เป็นที่น่าสนอกสนใจของพี่ๆสื่อมากๆเลยนะคะ เด็กๆคือสวยกันมากๆน้องแพรก็คือสวยมากจริตแบบลูกคุณหนู ยิ้มให้กล้องนิดๆนะคะ แล้วก็จับผมหน่อยๆ สวยจึงสวยโคตรจริงๆค่ะ และวันนี้น้องแพรก็พายกระเป๋าชาแนลนะจ๊ะคุณหนูชาแนลค่ะ คือน้องแพรนี่ก็ต้องชื่นชมจริงๆนะคะว่ารู้แหละว่าเป็นนางแบบเด็กใช่ไหมเรียกได้ว่าอยู่ในสายเลือดของน้องจะเดินจะอะไรเนี่ยน้องก็เหมือนกับนางแบบตลอดเวลาเลย โดยไม่ต้องพยายามอะไรนะคะ คือดีมาก อนาคตเนาะมันก็จะมีแบบถ่ายนิตยสาร แม้กระทั่งการเล่น MV นะคะ ก็ต้องสวยปังจริตแบบตัวแม่ก็ต้องมาแล้วหนึ่งเนาะแอดว่ามันสามารถใช้ได้ในงานของน้องแพรมากๆเลยนะคะ ประสบการณ์ที่น้องแพรเคยเป็นนางแบบความสวยความสง่าคือให้น้องแพรเลยจริงๆค่ะ อันนี้น้องอายองกับน้องแพรเล่นเกมจ้องตากันใครจะไหวยากก็สวยกันขนาดนี้ วันนี้ค่ะต้องใช้คำว่าสนามบินแตกอีกเช่นเคยนะคะสำหรับตอนที่น้องๆอยู่ที่เกาหลี โอ้เขา mass จริงๆน้องวงนี้ ต่อมาค่ะน้องอายอนโอ้แม่แม่แฟนคลับหวีดกันฉ่ำบอกว่าลุคน้องอายอนวันนี้ก็คือถูกต้องมากค่ะ makeup ก็ดีชุดก็เข้ากับบุคลิกของน้องนะคะ ได้โชว์ไหล่เราว่าน้องไหล่สวยสำหรับการแสดงที่มาเก๊าค่ะ ขอให้เป็นไปอย่างราบรื่นและก็รอติดตาม performance ปังๆของน้องๆอยู่นะ ซึ่งเขาจะมีการไลฟ์ผ่านทาง Weverse ด้วยนะคะเพื่อนๆ ก็สามารถไปติดตามรับชมกันได้นะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ